สวัสดีครับ ผมเหว่ยซันนะครับปรทัศน์อรุณพัลลภตอนนี้เพิ่งจะจบจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกำลังจะเข้าต่อที่คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ก็ผมพิพัฒน์อรุณพัลลภพ่อของน้องเหว่ยซันนะครับ
ด้วยความที่โรงเรียนเขามี track สิบสอง track ให้เราเลือกที่กรุงเทพคริสเตียน ฉันก็เลยเอาอันนั้นอะเป็นไกด์ว่าฉันจะตัด choice อันไหนออก สุดท้ายแล้วตัดไปตัดมามันเหลือแค่สามอัน คืออาหารดนตรี แล้วก็แพทย์ ในจุดม สี่อะครับซันเองซันยังไม่มี passion ที่แน่นอนซันยังไม่รู้ว่าซันอยากไปทำอะไรซันก็เลยเลือกแพทย์ไว้ก่อน เพิ่งจะมารู้ตัวแล้วซันเพิ่งจะมาตั้งใจคือตอนประมาณช่วงม ห้าเทอมสองเอง มันเป็นเพราะว่าเกิดจากการทำพอร์ตนั่นแหละครับทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆทำให้ซันค้นหาตัวเองจนซันเจอตัวตนว่าเฮ้ยซันอยากเป็นแพทย์
จุดประสงค์การทำ portfolio ส่วนหนึ่งก็คือให้เด็กที่จะเรียนเนี่ยได้รู้จักตัวตน นั่นคือจุดประสงค์ของผมเหมือนกันว่าเออเหว่ยซันชอบจริงหรือเปล่า ถ้าชอบน้องก็จะทำได้ดีดูตัวตัวน้องเองเหว่ยซันมีพื้นฐานทางด้านการเรียนชีวะ ถือว่าค่อนข้างดี เราก็เลยอ่ะลองดูไหม เพราะว่าแน่นอนเราได้ยินคำว่า portfolio เข้ามาก็ช่วงช่วงนั้นแหละช่วงม สาม ขึ้นม สี่ แล้วก็เป็นช่วงของการที่เราลองค้นหาตัวตนนะถ้าไม่ใช่เราเปลี่ยนได้ก็เลยเลือกแนวนี้ว่าอ่ะลองแพทย์กันดูนะ
ในการทำพอร์ตของซันน่ะซันเอาตัวซันเองใส่เข้าไปในพอร์ต แล้วถ้าเขาอยากได้เรา เขาถึงเรียกเรา มันจะทำให้ในอนาคตของเราในมหาลัยนั้นๆในอีก หก ปีในอีก เจ็ด ปีข้างหน้าเนี่ยซันจะ happy ในการอยู่กับคนที่เขาเจอซันตัวจริงในพอร์ต และเขาเจอซันตัวจริงตอนสัมภาษณ์ซันเลือกทำกิจกรรมที่ซันเข้าไปและซัน enjoy ก็อาจจะเป็นพวกตัวของอ่างาน Academic Day งานเกิดโรงเรียน ความต่างคืองาน Academic Day เนี่ยแทบจะไม่เกี่ยวกับหมอเลย ก็คือซันก็ทำอาหารเลี้ยงเอ่อแขก วี ไอ พี แล้วก็เลี้ยงคนที่เข้ามาในงานแฟร์ซันได้เอาสิ่งที่ซันทำเป็น hobby ที่บ้านทำวันละแบบจานสองจานมาทำเป็นเบลใหญ่ ๆ มันก็เป็นความสนุกในการทำอาหาร ความสนุกใน hobby ที่ซันชอบที่ได้เอาออกมาทำจริง ๆ เขียนใหม่เป็นฉบับใหม่ทุกทุกมหาลัย เพราะว่าทุกคณะเขามีคำถามมี specify ต่างกันมาก ก็ต้องเขียนใหม่หมดเลย แต่ว่าความเป็นจริงก็คือเค้าโครงของ เอส โอ พี อ่ะมันคือเนื้อเรื่องเดียวกันนะมันแค่ถูกเกลาให้มันเข้ากับคำถามที่เขาให้มาที่ต่างกันเฉยๆซันไป mock interview กับหลายที่รู้สึกว่าที่ InterPass ทำกับที่สถาบันอื่นไม่มีก็คือ InterPass คือพอเขารู้จักเราแล้วเขาก็เลยพูดเออพี่กิฟพี่นิวก็เลยพูดตรงๆ ว่าเฮ้ยเรามีผิดพลาดตรงไหน เราควรจะหยุดตรงไหน เป็นสิ่งที่ทำให้มามา interview โค้งสุดท้ายอ่ะแล้วก็เอ่อได้เอาไป reflect ได้เอาไปปรับใช้ในตอน interview จริง
เนื่องจากว่าสำหรับคุณพ่อแล้ว portfolio ตอนนั้นน่ะถือว่าใหม่มาก ไม่รู้อะไรเลย รู้แต่ว่าเกี่ยวกับการทำ portfolio ส่งอาจารย์อะไรรู้นิดเดียว เราก็ไม่รู้ว่าต้องสอบอะไรบ้างตอนนั้นเราก็ต้องเริ่มตะเวนใช้ว่าตะเวนก็ดูที่กวดวิชาทั้งหลาย ทีนี้เราก็ดูหลาย ๆ ที่ InterPass ก็อยู่ในสื่อ search แล้วก็เจอแล้วเราก็เข้ามาคุย เราได้รู้แล้วว่า Portfolio เป็นยังไง แล้วก็ทาง InterPass ก็มี การเชิญรุ่นพี่ ที่ เรียนแล้วผ่านเข้าคณะแพทย์แล้วมาพูดให้ฟัง เราก็ดูสถานที่ดู location พอดูหลาย ๆ อย่างพร้อมกันแล้วองค์ประกอบครบก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่แพ็กเกจ C เป็นแพ็กเกจบุฟเฟ่ต์มีสองแบบให้เลือกว่าเรียน onsite อย่างเดียวหรือเรียนออนไลน์ผสม onsite ตัวคุณพ่อเองก็อยากให้บริษัทเองก็เหมือนกันก็อยากจะเรียน onsite แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมีช่วงเวลาที่เราไม่สะดวกการที่สามารถเรียนออนไลน์ได้ด้วย ผสมผสมเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะเหมาะสมกับตัวเด็กเราก็เลยเลือกตัดสินใจว่าอ่าแพ็กเกจ C เนี่ยคุ้ม
อย่าเพิ่งโฟกัสกับการทำพอร์ตหมอมาก ให้การทำพอร์ต เป็นการพาตัวเอง เข้าไปดูว่าตัวเองชอบอะไร ทุกคนอ่านหนังสือเก้าวิชาเหมือนกันแปดวิชาเหมือนกัน มันไม่ได้ค้นพบตัวเอง มันค้นพบอีกทีหนึ่งตอนเรียนอยู่ในคณะแล้ว แล้วตอนนั้นมันอาจจะไม่ทันแล้ว เรามีโอกาสในการได้มาทำพอร์ตในการได้มาหาตัวเองแล้ว ถ้าเกิดว่า เราได้โอกาสนี้แล้วทำไมเราไม่ใช้ให้คุ้ม
ผู้ปกครองคำถามหรือเด็กก็ตามจะมาพรั่งพรูตอนม หก ยิ่งช่วงใกล้สอบช่วงครึ่งปีสุดท้ายเนี่ยความเครียดจะประดังเข้ามาแล้วว่าจะเขียนพอร์ตยังไงอะไรเวลาไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นถ้าไม่วางแผนมาก่อนเนี่ยมันจะเขียนไม่ทัน เพราะมันยากจริงๆที่ตอบได้คือ InterPass ไม่ได้ทิ้งเรา พี่มุกทาง InterPass เนี่ยมีส่วนช่วยได้เยอะเลย
พี่มุกเขาก็มีการช่วยวางแผนเขาก็พูดตามหลักพูดตามสิ่งที่เขาประสบการณ์ที่พี่มุกเขาพูดมาฉันรู้สึกพี่มุกเขาเก่งคือพี่มุกเขารู้ ว่าฉันต้องแก้อะไร
InterPass ได้ ไกด์ได้ช่วยว่าเอ้ยเขียนแบบไหนยังไงวางแผนจะเขียนยังไงดีดึงตัวตนออกมายังไงดีดึง กิจกรรมออกมายังไงดีเพื่อที่จะโชว์ให้อาจารย์ได้รับรู้ว่า ตัวตนของน้องเป็นยังไง